Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We hope that you and your family are seeing the blessings and the favor of God in this new year.
ผมก็หวังว่าทั้งคุณและครอบครัวจะได้เห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนแรกของปีใหม่นี้เลย
And I believe this according to the Word of God,
ผมเองก็เชื่อแบบนี้ซึ่งเป็นไปตามถ้อยคำของ พระเจ้า
that as we walk with God, this year can be the best year yet in our lives.
ว่าเมื่อปีนี้เรายังดำเนินชีวิตของเรากับพระเจ้าอย่างเข้มข้นต่อไปเราก็จะเห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราเลย
God wants us to progress. God wants us to go from glory to glory.
เพราะพระเจ้าเองอยากจะเห็นชีวิตของเราก้าวหน้าอยู่เสมอและอยากจะเห็นชีวิตของเรานั้นก้าวจากศักดิ์ศรีสู่ศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป
And all the blessings, fruitfulness, and victories we are going to see this year,
พระพรแล้วก็ชัยชนะหรือการเกิดผลอย่างมากมายที่เราเองจะได้เห็นเกิดขึ้นภายในปีนี้
remember that has already been paid for at the cross.
อย่าลืมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าได้ทรงจ่ายราคาให้กับเราแล้วโดยผ่านทางการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูบนกางเขน
All we have to do is lay hold of these blessings, these victories, through faith in the Word of God.
อย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือให้เรานั้นน่ะฉวยเอาชัยชนะตรงนี้เอาไว้ให้มั่นคงเลยและเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นเกิดขึ้นจากความเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้า
How fruitful this year is going to be is not up to God.
ปีนี้จะเป็นปีที่คุณเกิดผลมากมายขนาดไหนนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าเลย
Because as far as God is concerned, He has done everything. He has given us everything to live a fruitful life.
ถ้าเราพูดกันเกี่ยวกับฝั่งพระเจ้าแล้วเนี่ยทุกอย่างที่พระเจ้าจำเป็นจะต้องทำเพื่อให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เกิดผลมากมายอยู่เสมอพระเจ้าได้ทรงทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
Now we have to use what God has given us in Christ
แต่ตอนนี้เราจำเป็นต้องใช้ในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราในพระคริสต์
so that this year can be a great year.
เพื่อที่ปีนี้จะได้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับเรา
And one of the most important commitments we can make
แล้วก็การอุทิศทุ่มเทอย่างหนึ่งที่เราสามารถจะทำได้
is to our relationship with God.
ก็คือการทุ่มเทกับความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้า
All right, with this, let's go to our scripture for today.
เดี๋ยวอยากจะให้เราไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันนะครับ
In 1 Peter 2:25,
ใน1เปโตรบทที่2ข้อ25
it says, "For you were like sheep going astray, but have now returned to the shepherd and overseer of your souls."
เพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นเหมือนแกะที่พลัดฝูงไปแต่บัดนี้ได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยงและผู้พิทักษ์วิญญาณจิตของท่านทั้งหลายแล้ว
This shows what exactly happened in the Garden of Eden.
ตรงนี้เปิดเผยให้เราเห็นว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นบ้างในสวนเอเดนนั้น
God created man to have a relationship with.
พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อที่มนุษย์กับพระเจ้าจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
And God intended to be the shepherd of the soul of mankind.
และพระเจ้าก็ตั้งใจว่าพระองค์จะเป็นพระผู้เลี้ยงเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณจิตของมนุษย์เอาไว้
This is not, us being a sheep and God calling himself shepherd. It's not a new concept.
เพราะตรงนี้การที่พระเจ้าเรียกตัวเองว่าเป็นพระผู้เลี้ยงแล้วก็เรียกเราเป็นแกะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นแนวความคิดที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะ
This is really a wonderful symbol of God's original plan.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เราเห็นแผนการดั้งเดิมของพระเจ้าเลย
Man was never created to be independent of God and live in their own strength.
มนุษย์ไม่เคยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งพาพระเจ้าไม่พึ่งกำลังของพระองค์
Just like there are no wild sheep,
ก็เหมือนกันกับที่มันไม่มีเรื่องของแกะป่าเกิดขึ้น
sheep needs shepherd.
เพราะว่าแกะเนี่ยจำเป็นจะต้องมีผู้คอยเลี้ยงดูอยู่ เสมอ
And without the help, the guidance of the shepherd, sheep cannot survive.
และถ้าไม่มีการชี้นำไม่มีการแนะนำการนำทางของผู้เลี้ยงแล้วแกะเองก็ไม่สามารถที่จะอยู่แบบรอดชีวิต ได้
And so the symbols, the types that the Bible uses is very, very precise and reflects our relationship with God.
สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นเงาสะท้อนที่พระคัมภีร์นำมาใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เราเห็นถึงพระลักษณะนิสัยของพระเจ้า
It shows that God always wants us to be dependent on Him.
ได้เปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเจ้าเองต้องการจะให้เราพึ่งพาพระองค์อยู่เสมอ
So in the Garden of Eden,
ในสวนเอเดนนั้น
God created man,
พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมา
and God committed Himself to care for man all the days of their life.
และพระเจ้าก็ได้ตัดสินใจทุ่มเททั้งชีวิตของพระองค์แล้วว่าพระองค์จะคอยดูแลมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา
That He would be the only source.
และพระองค์เองจะทรงเป็นแหล่งเดียวสำหรับชีวิตของพวก เขา
So when Adam and Eve failed, and when they sinned and failed,
เมื่ออาดัมกับเอวานั้นเนี่ยได้ทำผิดพลาดเขาล้มเหลวหรือว่าล้มลงในความบาป
they were like sheep gone astray.
เขาก็เปรียบเสมือนเป็นแกะที่ตอนนี้เนี่ยหลงทางไป
They went astray from the shepherd.
เขาหลงทางหรือว่าพลัดไปจากพระผู้เลี้ยงของ เขา
And we know this, that when sheep go astray from the shepherd, he is in danger.
แล้วเราก็รู้ดีว่าถ้าแกะเนี่ยพลัดออกไปจากผู้เลี้ยงของเขาแกะก็อาจจะไปเจอกับอันตรายได้
Wolves can come and destroy them.
เพราะว่ามันจะมีหมาป่าที่เข้ามาแล้วก็อาจจะฆ่าแกะได้
And that's exactly what happened.
และนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
When Adam and Eve disconnected from their shepherd,
ตอนที่อาดัมกับเอวาได้ตัดตัวเองออกจากผู้เลี้ยงของเขา
the wolf, the devil came in to steal, kill, and destroy.
หมาป่าหรือมารก็ได้เข้ามาเพื่อที่จะลักฆ่าแล้วก็ทำลาย
And this is a story that the Bible reveals to us.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่พระคัมภีร์เองได้ทรงเปิดเผยกับเรา
But here the scripture here says
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่า
that all of us were like sheep going astray.
เราทั้งหลายเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นแกะที่พลัดฝูงไป
We were far from God.
เรานั้นได้เดินออกห่างจาก พระเจ้า
We're far from the ways of God.
เราไม่ได้อยู่บนเส้นทางหรือวิถีทางของพระองค์เลย
None of us were seeking God.
และไม่มีใครสักคนหนึ่งที่แสวงหา พระเจ้า
We did not know God's love, God's grace, and God's goodness.
เราไม่ได้รู้จักกับความรักพระคุณและความดีของพระเจ้าเลย
This was our situation before we came to Christ.
ตรงนี้เคยเป็นสถานการณ์สำหรับชีวิตของเราก่อนที่เราจะเชื่อในพระเยซูคริสต์
Sometimes we need to think about these things
บางครั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องคิดใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านี้ ด้วย
so that we can appreciate what God has done for us to redeem us through His Son, Jesus Christ.
เพื่อที่เราเองจะได้มีใจขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอสำหรับสิ่งที่พระองค์ยอมไถ่เราสิ่งที่พระองค์ทำให้เราโดยผ่านทางพระเยซูพระบุตรของพระองค์
We didn't deserve it.
เราจริงๆไม่สมควรที่พระเจ้าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ให้เราเลย
But God went out of His way to redeem us, to save us, to bring us back to Himself.
แต่พระเจ้าเองก็ยังตัดสินใจที่จะเป็นผู้ทำในสิ่งนี้เองเพื่อที่พระองค์นั้นจะได้นำเรากลับมาเป็นของพระองค์กลับมาอยู่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง
Now notice that the second part of this verse talks about where we are at right now.
ให้เราดูในส่วนที่สองของข้อนี้ได้บอกให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานะของเรานั้นอยู่ตรงไหน
It says, but have now returned to the shepherd.
แต่บัดนี้ได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยง
You see, this is what happened when you got saved.
อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อคุณเนี่ยได้รับความรอดหรือเชื่อในพระเยซู
You didn't just join a denomination or a religious group.
คุณไม่ได้เข้ามาร่วมกับกลุ่มศาสนาใหม่หรือว่าในนิกายใดนิกายหนึ่ง
Something powerful happened in the spiritual realm.
มันมีสิ่งที่ทรงพลังมากๆได้เกิดขึ้นในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
When you receive Jesus as your Lord and Savior,
เมื่อคุณเปิดใจที่จะต้อนรับยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ
you returned to your shepherd.
คุณเองก็ได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยงของคุณ แล้ว
And it says, and the overseer of your souls.
และในข้อนี้บอกว่าและผู้พิทักษ์วิญญาณจิตของท่าน
So we are not spiritual orphans.
เราไม่ได้เป็นเหมือนกับว่า ลูกกำพร้าทางฝ่ายวิญญาณ
We have a spiritual heavenly Father
เพราะว่าเรามีพ่อบนสวรรค์ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ของเรา
who loves us,
ซึ่งเป็นผู้ที่รักเรา
cares for us,
คอยห่วงใยเรา
has committed to provide for us,
และตัดสินใจแล้วว่าจะคอยจัดเตรียมทุกอย่างให้กับเรา
to protect us,
คอยปกป้องเรา
and to guide us through this complicated life.
แล้วคอยที่จะนำทางเราสำหรับชีวิตที่มีแต่ความสับสนบนโลกนี้
This is our status right now.
อันนี้แหละคือสถานะใหม่ของเราแล้ว
We're not alone.
เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวตามลำพัง
We have a shepherd.
เรามีผู้เลี้ยงของเรา
God has committed himself to be our shepherd.
เพราะพระเจ้าตัดสินใจทุ่มเทที่จะให้พระองค์เป็นผู้เลี้ยงของเรา
This is a huge revelation if you think about it.
ถ้าคุณคิดใคร่ครวญดีๆ คุณจะเห็นว่ามันเป็นการเปิดเผยสำแดงอย่างยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเลย
So never live your life with this orphan spirit.
ดังนั้นอย่าดำเนินชีวิตด้วยการมีจิตสำนึกว่าคุณโดดเดี่ยวคนเดียวไม่มีใครอยู่เคียงข้างคุณ
You know what is an orphan spirit?
คุณรู้ไหมครับว่าวิญญาณที่เหมือนเป็นวิญญาณกำพร้านั่นคืออะไร
It's a mindset or a spirit that says, I have to do everything in my own strength.
ก็คือแนวความคิดที่คอยบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันจำเป็นจะต้องทำทุกอย่างตัวเองฉันก็จะต้องเหมือนกับมีกำลังที่จะทำในสิ่งนั้นได้ด้วยตัวเอง
And many people live like that.
แล้วหลายๆคนมากที่ทุกวันนี้ดำเนินชีวิต แบบนั้น
And they get burned out.
แล้วในที่สุดเขาก็เริ่มรู้สึกว่าหมด แรง
They get frustrated.
เขาก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิด
Things fall apart in their lives.
แล้วเขาก็เห็นว่ามันไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเลย
Obviously success is for all of us. God created us for success.
โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระเจ้าสร้างเราทุกคนขึ้นมาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ
But God wants us to see a success that comes from depending on Him, not independent of Him.
แต่พระเจ้าเองอยากจะให้เราเห็นความสำเร็จเกิดขึ้นที่เราพึ่งพาพระองค์ไม่ได้เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการพึ่งกำลังตัวเอง
Because He is our shepherd.
เพราะอย่าลืมว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงของเรา
And if you think about what a shepherd does,
และถ้าคุณคิดถึงสิ่งที่ผู้เลี้ยงทำ
he guides,
คุณจะเห็นว่าผู้เลี้ยงเนี่ยคอยนำทาง
he protects,
คอยปกป้อง
and he feeds.
แล้วก็คอยเลี้ยงดู
That's exactly what God does in our lives through Jesus Christ.
และอันนี้ก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทำในชีวิตของเราทุกๆวันเลยโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
He guides our life into His plan.
พระองค์นั้นได้ทรงนำทางชีวิตของเราให้ก้าวเข้าไปสู่แผนการของพระองค์
He protects us from the schemes of the enemy.
พระองค์คอยปกป้องเราจากอุบายต่างๆของมาร
And He provides for us
และพระองค์เองก็ยังทรงจัดเตรียมให้กับเรา
spirit, soul, and body.
ทั้งวิญญาณจิตใจแล้วก็ร่างกาย
And so never ever live with this mindset that, well, I'm alone, there's no one to help me.
ดังนั้นอย่าดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึกตรงนี้ว่าฉันเนี่ยมันเป็นตัวคนเดียวไม่มีใครที่อยู่เคียงข้างฉัน เลย
And because of that, I cannot do great things in life.
และเป็นเพราะเหตุผลนี้ทำให้ฉันไม่สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ในชีวิต ได้
And that's not true. If you're a Christian, that's not true.
ถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วความคิดแบบนั้นไม่จริงเลย
You have now returned to the shepherd
เพราะว่าตอนนี้คุณเองได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยงของคุณ แล้ว
and the overseer of your souls.
และยังเป็นผู้คอยพิทักษ์รักษาดูแลวิญญาณจิตของท่านด้วย
You can depend on the Almighty God.
คุณสามารถที่จะพึ่งพาพระเจ้าผู้เปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพองค์นี้ได้
And everything that your soul is going through,
และไม่ว่าตอนนี้จิตใจของคุณกำลังเจอกับอะไร อยู่
you can depend on Him and He can set you free.
คุณสามารถที่จะพึ่งพาพระองค์ได้ และพระองค์เองก็จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระจากสิ่งนั้นด้วย
He's watching over your life.
พระองค์เองกำลังคอยเฝ้าดูแลชีวิตของคุณอยู่
That's what a shepherd does.
เพราะนั่นก็คือสิ่งที่ผู้เลี้ยงคอยทำอยู่ เสมอ
He doesn't, let the sheep graze in the field and just go off somewhere else.
เพราะว่าผู้เลี้ยงจะไม่มีวันปล่อยให้แกะเนี่ยคืออยู่ในทุ่งหญ้าแล้วหลังจากนั้นผู้เลี้ยงก็หายไปไหน ไม่รู้
No, he's right there watching.
ผู้เลี้ยงจะคอยอยู่ตรงนั้นคอยเฝ้าดูแลฝูงแกะเสมอ
Making sure that they are protected.
และจะต้องคอยแน่ใจว่าฝูงแกะตรงนี้ได้รับการปกป้อง
He is always there guiding them, making sure that they have green grass and still waters.
และผู้เลี้ยงก็จะคอยอยู่เคียงข้างแกะคอยแน่ใจว่าแกะจะมีหญ้าเขียวๆสดๆกินแล้วก็มีน้ำดื่มที่สะอาด
No Christian is an orphan.
ไม่มีคริสเตียนคนไหนหรอกนะที่เป็นลูกกำพร้า น่ะ
Now, there are some people who may have lost their, biological father, mother.
อาจจะมีบางคนที่อาจจะสูญเสียพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเขาไปแล้ว
And that can be very difficult sometimes.
บางครั้งมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ลำบากใจหน่อย
But when we look at the scriptures,
แต่ถ้าเราดูจากในพระ คัมภีร์
we know that we always have our Heavenly Father.
เรารู้ว่ายังไงก็ตามเรามีพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ที่คอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ
So these scriptures like this helps us overcome the orphan spirit.
ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้แหละข้อพระคัมภีร์ที่พูดในลักษณะนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะจิตสำนึกที่ว่าเราเป็นลูกกำพร้าทางฝ่ายวิญญาณ
Remember this, that when you got born again,
เพราะเมื่อคุณบังเกิดใหม่
you return to the shepherd
คุณได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยงของคุณแล้ว
and the overseer of your soul.
และพระองค์ก็เป็นผู้ที่คอยพิทักษ์รักษาดวงวิญญาณจิตของท่านด้วย
The Almighty God is watching over your life.
แล้วก็พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพองค์นี้คอยเฝ้าดูแลชีวิตของคุณ อยู่
That gives us a boldness to step out and do great things.
ตรงนี้ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจมีความกล้าที่จะก้าวไปทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัว เรา
That gives us the power to be what God created us to be.
และทำให้เรามีพลังที่จะเป็นผู้ที่พระเจ้าได้สร้างเราให้เป็นจากภายในแล้ว
So we're not lost,
เราไม่ได้เป็นคนที่กำลังเดินหลง ทางนะ
but we have returned to our shepherd.
แต่เราได้กลับมาหาพระผู้เลี้ยงของเราแล้ว
Let's live in such a way that this truth is reflected in our daily lives.
ก็อยากจะหนุนใจให้เราดำเนินชีวิตในลักษณะที่ความจริงนี้เนี่ยส่งผลกระทบกับชีวิตของเราด้วย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
Thank you for your guidance, protection,
ขอบคุณสำหรับการนำทางของพระองค์การปกป้องของพระองค์
and for all your provisions today.
แล้วก็สำหรับการจัดเตรียมในทุกอย่างของพระองค์ที่มีให้กับเราในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Have a good day. We'll see you again.
ก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้นะครับแล้วยังไงกลับมาพบกันใหม่